สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ ISUZU MU-X นะครับ เครื่อง 1.9 Limited Auto นะครับ นี่เลย สวยงามเลยนะครับ ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ นี่เลย กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟ LED สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แม็กอลอยเดิมจากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้ไมล์ 17,000 สวยๆเลย ตัวนี้มือจับร่องรอยการใช้งานน้อยมากเลยนะครับ ด้านหลังนะครับโลโก้ ISUZU เดิมนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ บอกเลย สวยงามมาก ประตูเปิดไฟฟ้าครับ ตัวแรกของ ISUZU เลยนะครับ ตัวนี้ ภายในการใช้งานน้อยมาก ใหม่มากครับคันนี้บอกเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ นี่ ออปชั่นเยอะครับผม หน้าจอฟิล์มยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ตัวนี้ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่ คันนี้นะครับ ISUZU MU-X นะครับ เครื่อง 1.9 ตัว Limited ปี 2022 นะครับ เราขายอยู่ที่ 1,260,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์ 17,000 กิโลนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาคุยได้เลยนะครับ รถจดทะเบียนเดือนเมษาปี 65 นี่เองนะครับผม